ด้วยกันทุกท่านจะเห็นว่าเบนลี่เนี่ยเขาให้ความใส่ใจกับหนึ่งคำคือคำว่า
ครับ
extraordinary
Extraordinary
ใช่ค่ะ นั่นก็คือ extraordinary journey ด้วยเติมคำนี้เข้าไปคือคำว่า journeys
อืม ครับ ครับ
วันนี้คือการเดินทางอันแสนพิเศษค่ะทุกท่านคะสำหรับคุณเจมส์แล้วถ้าได้ร่วมเดินทางไปกับเบนลี่จะถือว่าเป็นการเดินทางที่พิเศษยังไงคะ
ใช่ ผมว่าอ่ะสำหรับคนที่ชอบขับรถแล้วกันนะครับ แล้วคนที่ชอบรถเนี่ย ถ้าเราแน่นอนเราได้ขับรถสำหรับผมการเดินทางคือการขับรถไกลๆ หรือการทำอะไรใหม่ๆ ที่เราไม่เคยทำไปที่ใหม่ๆ
ค่ะ
ที่เราไม่เคยทำที่เราไม่เคยไปใช่ไหมครับ ถ้าเราได้ไปกับเบนท์ลีย์เนี่ย มันทำให้การเดินทางครั้งนั้นมันพิเศษยิ่งขึ้นไปครับ และแน่นอนใครที่ไม่เคยขับก็อยากให้ทุกท่านได้ลองขับดูจริงๆ เพราะว่ามันจะเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆสำหรับทุกคนเลยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับ Bentley Continental จี ที Speed ครับผม
ว้าว อยากทราบแบบนี้ค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำที่คำถามถัดไป ถ้าวันนี้มีเบลลี่คันนี้ มีเจมมาเจมมาไปรับ
อ่าอ่าอ่า
มีคุณเจมส์มาไปรับ
ครับ
ใครในที่นี้จะเป็นผู้โดยสารไปกับเราบ้างยกมือค่ะ Anybody want to be a passenger with James and Billy? <laughs> Anyone?
บางคนอาจจะถามว่าต้องมีมีต้องมีค่าตั๋วไหมอย่างงี้ฟรีครับฟรี
<laughs> อ่า
ไปรับฟรีครับไปรับฟรี
มีมีอาสาแล้วนะคะฉะนั้นวันนี้นะคะ ใครอยากจะเปิดโอกาสให้ตัวเองมาทดลองขับรถรุ่นนี้
อืม
ต้องลองเองจริง
ใช่ต้องลองเองเป็นความรู้สึกที่อธิบายยากมากครับ แต่คือผมเชื่อว่าทุกคนที่ได้ลองขับแล้วเนี่ยจะจะมี feeling ของของตัวคุณเอง แล้วก็จะมีการอธิบายในแบบของคุณเองครับ
ๆค่ะ
แต่ส่วนตัวแล้วผมบอกเลยว่าเป็นการขับขี่ที่ลงตัวแล้ว happy มากๆครับ
มินเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยต้องบอกเลยว่าเมื่อสักครู่ตอนเปิดผ้ามา แล้วก็แม้กระทั่งตัวคุณเจมส์เองเนี่ยจริง ๆ แล้วอยากจะไปดูเพิ่มมากไหมคะมินก็เป็นคนหนึ่งเหมือนกันที่อยากจะเข้าไปสัมผัสใกล้
คือ
ๆ แล้ว
ใช่ครับอยากดูเพิ่มเลยครับ
อืมอยากไปดูเพิ่ม งั้นเดี๋ยวเราลองยืนขึ้นแล้วก็ลองไปเดินดูกันไหมคะ
ได้ครับ
เก็บเก้าอี้กันเลยค่ะ แล้วก็ให้คุณเจมมาสนะคะ ฝากทิ้งท้ายตรงนี้ด้วยไม่ว่าจะเป็นความสวยงามของรถคันนี้นะคะ แล้วก็รวมถึงเชิญชวนสักนิดนึง
อืม ครับ
รถยนต์รุ่นนี้ทำไมต้องมาดูใกล้ๆอ่ะตอนนี้ทุกคนอาจจะยังไม่ได้มาสัมผัส แต่ว่าบอกหน่อยสิคะพอได้มาดูใกล้ๆแล้วเป็นยังไงบ้างเชิญเลยค่ะ
ก็เป็นการ confirm ของผมนะครับ ที่บอกว่า Bentley Continental จี ที Speed นี่คือสำหรับผมแล้วเป็น the best Grand Tourer ที่มีนะครับ รถคันนี้คือเป็นงาน art ครับ แล้วก็การขับขี่ของรถคันนี้คืออย่างที่บอก แค่คำว่า Bentley ก็บอกแล้วครับว่าการขับขี่ perfect แน่นอนครับ คือ speed มีแน่นอน comfort มีแน่นอนนะครับ แล้วที่สำคัญคือแค่มายืนตรงนี้ผมว่าทุกคนก็จะ happy แล้วครับ ก็ฝากกับ Bentley Continental จี ที Speed ด้วยนะครับทุกคนขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ สุดท้ายนี้คุณเจมมาเชิญด้านหน้าสักนิดนึงนะคะ มิ้นขออนุญาตช่วยฝากผลงานนะคะ แล้วก็รวมถึงมีอะไรอยากจะบอกทุกท่านวันนี้นะคะ ที่มารอชมมารอเชียร์แล้วก็ที่สำคัญอยากมาอยู่ใกล้ชิดกับเบลลี่แล้วก็เจมส์มาบ้างคะ
ก็อ่ะผลงานของตัวเองแล้วกันครับ มีภาพยนตร์เรื่องนาคบาลจะ
ค่ะ
on air ได้ชม ปีไม่ไม่ใช่ปีนี้ <laughs> ปีนี้เดือนหน้าครับผมวันที่ยี่สิบเจ็ด
ค่ะ
นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่มาในงานวันนี้นะครับ อยากให้ทุกคนได้มาชม Bentley Continental จี ที Speed จริง ๆ ครับ เป็น fourth generation นะครับ ใครที่เห็นแล้วรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย
อืม
รูปทรงไม่เปลี่ยนมาก แต่ว่ามีอะไรใหม่ ๆ เต็มไปหมดเลยครับ มีเทคโนโลยี มีgadget มีทุกอย่างเต็มไปหมดเลย เพราะฉะนั้นก็มาชมได้ที่นี่นะครับผม แล้วก็ขอบคุณทาง Bentley Bangkok ที่เชิญผมมาในวันนี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ
เสียงปรบมือดังๆให้กับเจมส์มา
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ร์ และเบนท์ลีย์